หลังถามอย่างไม่ค่อยแน่ใจนักว่า พี่ได้ยินเสียงอะไรไหม พีทเหลือบตาขึ้นมามอง ก่อนจะตอบแห้งๆว่า อาจเป็นเสียงลมพัดลอดฝาไม้ก็ได้ เขาพยายามไม่ใส่ใจสิ่งที่ได้ยิน และลงมือซ่อมต่อ แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนกว่าเดิม เป็นเสียงเหมือนใครบางคนครางเบาๆ ราวกับเจ็บปวดหรือหนาว พี่ขมวดคิ้วแต่พยายามปัดความคิดออกไปอย่างรวดเร็ว เขาทำงานนี้มาหลายปี และรู้ว่าบางครั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าก็อาจมีเสียงแปลกๆได้ เขาพูดกับตัวเองในใจว่า อย่าคิดมาก อย่าหลอน หลังจากลองต่อสายใหม่และตรวจสอบแผงวงจรอยู่อีกพักใหญ่ สุดท้ายเขาก็ต้องยอมแพ้ในวันแรก ผมคงต้องเอาแผงควบคุมกลับไปดูละเอียดละเอียด พรุ่งนี้จะเอามาใส่ให้นะ พีทพูด ขณะเก็บเครื่องมือเข้ากระเป๋า จอยพยักหน้าเบาๆ สีหน้าเหมือนไม่ค่อยสบายใจ หนูอยู่กับมันมานานพี่ แต่บางคืนมันเปิดเอง แล้วก็มีเสียงเหมือนคนร้องไห้เบาๆออกมาจริงๆ พีทยิ้มจางๆ